วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับจากการเล่นเกมผ่านมือถือนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับจากการเล่นเกมผ่านมือถือนะครับผมในส่วนของแอปนี้นะครับเป็นแอปเล่นฟรีดาวน์โหลดฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการเรียกเก็บเงินไม่มีการลงทุนหรือว่าไม่มีการเติมเงินเข้าแอปแน่นอนนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play นะครับจะเขียนชื่อแอปตามที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือเลยก็ได้หรือจะกดที่ลิงก์คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับในส่วนของการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแอปนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับผมจะเล่นได้เพียงแค่ Android เท่านั้นนะครับผมในส่วนของ iOS หรือว่า iPhone นะครับไม่สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้นะครับผมใครที่มีมือถือ Android ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะครับผม ในส่วนของการสมัครการใช้งานนะครับก็แนะนำนะให้เราดูในส่วนของคลิปที่หนึ่งนะครับที่ผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับกดเข้าไปดูก่อนนะครับว่ามันสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็การถอนเงินครั้งแรกเนี่ย มันจะต้องทำอย่างไรนะครับผมแนะนำให้เราดูให้จบก่อนจะได้เข้าใจในส่วนของการสมัครการใช้งานแล้วก็การถอนเงินนะครับในคลิปนี้ผมจะสอนการใช้งานแล้วก็การถอนเงินนะครับในส่วนของคลิปนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับแอปนี้นะครับเมนูเนี่ยมันมีไม่กี่เมนูนะครับที่เราใช้ทำเงินนะครับจะเป็นการดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นเพื่อที่จะเก็บคะแนนนะครับแล้วก็นำคะแนนเนี่ยไปแลกเปลี่ยนในส่วนของ เงินสดนะครับเข้าในส่วนของบัญชี PayPal นะครับแอปนี้จะใช้ PayPal ในการรับเงินนะครับ True Money Wallet ธนาคาร Bitcoin นะครับไม่สามารถใช้รับเงินจากแอปนี้ได้เนาะจะเป็น PayPal อย่างเดียวนะครับ มาดูเมนูกันนะครับด้านบนนะครับมีขีดสีส้มเนาะตรงนี้เลยด้านบนซ้ายนะครับกดเข้าไป สลับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูแรกนะครับในหน้าแรกเลยที่เราเข้ามาเราจะเจอนะครับสองนะครับ My App My App ก็คือแอปเกมทั้งหมดที่เราดาวน์โหลดเข้ามาจากแอปนี้นะครับเราก็เข้ามาตรง My App เนาะกดเข้าไปนะครับ นี่ก็จะแสดงแอปที่เราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ผมเคยติดตั้งไปแล้วนะครับผม เมนูที่สามนะครับ Your Friend นะครับ สำหรับตรงนี้เนาะก็เป็นในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าแนะนำเพื่อนนะครับใครที่ต้องการอยากจะแนะนำเพื่อนเนี่ยก็กด invite ตรงนี้ได้เลยนะครับไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับแนะนำเพื่อนตามช่องทางต่างๆได้เลยจะเป็นกลุ่มงานออนไลน์นะครับบน Facebook เนี่ยก็มีเป็นร้อยกลุ่มเลยเนาะสมาชิกในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็หลักหมื่นขึ้นไปนะครับผมถ้าเป็นกลุ่มเล็กๆก็อาจจะหลักร้อยหลักพันนะครับถ้าเป็นกลุ่มใหญ่ก็อาจจะมีหลักแสนสองแสนขึ้นไปเลยนะครับเราสามารถไปแนะนำผ่านกลุ่มได้หรือใครมีอ่ะ ไอ จี นะครับก็สามารถทำเป็นรูปภาพนะครับลงในของ ไอ จี หรือว่า Instagram ได้นะครับ Twitter ก็สามารถแนะนำได้นะครับส่วน TikTok นะครับ TikTok ตรงนี้เราจะแนะนำอย่างไรนะครับในส่วนของ TikTok เนี่ยเราก็สามารถแคปรูปภาพไปเนาะแล้วก็ไปทำเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ถ้าเราไม่อยากพูดนะครับแล้วก็ใช้เป็นการใช้รูปภาพแทนแล้วก็พิมพ์ข้อความเอาแค่นั้นเองนะครับว่ามันทำอย่างไรมัน ตรงไหนยังไงนะครับ ถ้าเรามี ไลน์ นะครับเราก็แค่ให้เขาแอดไลน์มานะครับ เพื่อที่จะเป็นการดาวน์โหลดเนาะเราก็ส่งลิงก์เนี่ยให้เขาดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานั่นเองนะครับผมการแนะนำเพื่อนเนี่ยครับอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนต่อคนเลยนะครับ ถ้าเขาดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราแล้วก็สมัครใช้งานนะครับสองนะครับผมเมื่อเพื่อนของเราที่เราแนะนำไปเนี่ยดาวน์โหลดเกมมาใช้งานนะครับ เราจะได้รับคะแนนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ ที่เหลือนี้ก็เป็นข้อมูลโปรไฟล์นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมต่อไปนะครับ เรามาดูที่หน้าแรกนะครับ ว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเกมเนี่ยจะขึ้นตรงนี้เลยนะ ถ้าเราจะดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งนะครับ ผมแนะนำให้ดาวน์โหลดเกมด้านบนตรงนี้เนาะเนี่ยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด Open Now นะครับ มันก็จะเด้งเข้าไปที่ Google Play ของเรานะครับ ให้เราทำการติดตั้งเกมนั่นเองนะครับผม เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ให้เรามากดที่สามขีดด้านบนนะครับ แล้วก็กดไปที่ My App นะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นเกมที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เราถึงจะได้รับคะแนนเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นเกมเหมือนกันนะ แต่ตรงนี้เนี่ย มันจะมีภารกิจเพิ่มนะครับ ให้เราทำนะครับผม ภารกิจเพิ่มนะ อย่างเช่นเกมนี้นะครับผม มันให้เราติดตั้งนะครับ รับอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คอยตอนนี้นะครับหนึ่งนะครับ คือคุณจะต้องอ่าเล่นให้ถึงเลเวล ยี่สิบ นะครับ ภายใน สิบสี่ วันนะครับ สองนะครับผมก็อะไรนะ ยี่สิบ ชั่วโมงนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ ก็ถ้าเราอ่านไม่ออกเราก็ใช้ Google แปลภาษาดูนะ มันจะมีภารกิจเพิ่มเติมแบบนี้ทุกเกมนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้รับคะแนนหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเล่นครบแล้วนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ถ้าเราเล่นเกมตรงนี้ ได้คะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ การถอนเงินนะครับ ก็กดที่รูปดอลลาร์บนขวาเลยตรงนี้นะ สำหรับตรงนี้นะครับ การถอนเงินนะครับ จะเป็นการถอนเข้าในส่วนของบัญชี PayPal นะครับ ช่องทางเดียวเนาะ กดเข้าไปนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์นะครับ เราเล่นครั้งแรกหรือว่าดาวน์โหลดมาครั้งแรกเล่นเนี่ย เราจะได้รับ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะครับ เราเล่นประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เราจะได้ถอนเงินขั้นต่ำเลยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์เนาะ สะสมอีกแค่ สองร้อย คะแนน เราก็ได้ถอนละขั้นต่ำนะครับ ค่าเงินในแอปนะครับ จะเป็นค่าเงินดอลลาร์นะครับ เมื่อทางแอปจ่ายเงินให้เราจะเป็นค่าเงินของยูโรนะครับ ถอนได้สูงสุดอยู่ที่ แปด ดอลลาร์นะครับ คะแนนการถอนขั้นต่ำก็ดูตามที่มันกำหนดเลยนะครับ ว่าต้องใช้กี่คะแนนถอนเท่าไหร่นะครับ ผมจะถอนไปที่ แปด ดอลลาร์นะครับผม สูงสุดเลยนะครับ การถอนเงินครั้งแรกเนี่ย เขาจะให้เราสแกนใบหน้าของเรา แล้วก็อัปโหลดรูปภาพหน้าจอหน้าของเราเนี่ยลงไปนะครับ แล้วก็กรอกบัญชี PayPal นะครับ แล้วก็รหัสผ่านของบัญชี PayPal ลงไปให้ครบนะครับ เหมือนการเข้าสู่ระบบของ PayPal เลยนะครับ ในการรับเงินนะครับ เรากรอกครั้งแรกนะครับ ก็จบเลยนะครับ ไม่ต้องกรอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะบันทึกข้อมูลไว้ให้เรานะครับ ซึ่งข้อมูลที่เรากรอกไปครั้งแรกเนี่ย มันจะไม่สามารถแก้ไขได้ในภายหลังนะครับ ก็พยายาม หา PayPal ที่เราใช้งานจริงๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องแก้ไขภายหลังนะครับโอเคกดถอนเลยนะครับจากที่ผมเคยถอนมานะครับเพียงแค่หนึ่งวันนะครับเงินจะเข้าสู่บัญชี PayPal ของเราเลยนะครับต้องไม่ไม่ต้องรอนานนะครับผมผมจะถอนเพิ่มอีกสองดอลลาร์เนาะรวมเป็นสิบดอลลาร์นะครับ กดถอนไปนะครับเพราะว่าคะแนนมันยังเหลืออยู่นะถ้าเหลืออีกผมก็จะถอนคะแนนให้หมดเลยนะครับอ่าผมถอนเพิ่มไปตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ หกพันสองร้อย นะครับก็สามารถถอนที่ ศูนย์จุดสี่ ดอลลาร์ได้อีกนะครับอ่ะกดถอนไปเลยนะครับ เราสามารถเก็บคะแนนอ่าครบขั้นต่ำเราก็ถอนออกได้เลยนะไม่ต้องเก็บเยอะแบบผมก็ได้นะครับเพราะว่า แอปพวกนี้มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการจ่ายเงินเนาะก็ไม่รู้ว่ามันจะเลิกจ่ายตอนไหนอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับเราก็เก็บครบปุ๊บเราก็ถอนเก็บครบปุ๊บเราก็ถอนออกให้มันเข้าไปอยู่ในบัญชีของเราจะดีที่สุดนะครับ อันนี้เหลือ สองพัน เนาะกดถอนให้หมดนะครับผมอ่าใครที่ยังไม่มี PayPal นะครับก็แนะนำนะไปทำช่องทางอื่นอย่างเช่นอ่าการหาเงินเข้า Wallet นะครับอันนี้ หลายคนน่าจะทำกันอยู่แล้วนะครับส่วนการหา Bitcoin หรือว่าเหรียญคริปโตต่างๆนะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำเงินได้นะครับ โอเคนะครับผมถอนไปทั้งหมดอ่า สิบจุดหก ดอลลาร์นะครับผมที่ผมถอนไปนะเดี๋ยวเรามาเช็คที่ประวัติการถอนเงินนะครับย้อนกลับมาในหน้าแรกเนาะจะกดตรงคะแนนด้านบนหรือว่าจะกดด้านล่างเหรียญทองตรงนี้ก็ได้นะครับกดเข้าไปเลยสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินและก็ประวัติการรับคะแนนของเรานะครับว่าเราเนี่ยได้รับคะแนนจากช่องทางไหนมานะครับผมได้ทำการถอนไปนะครับผมตามนี้เลยนะนี่ครับที่ผมถอนไปนะครับ ก็รอการตรวจสอบนะจากที่เคยถอนมาก็ประมาณหนึ่งวันนะครับเงินน่าจะเข้าแต่ทางแอปกำหนดไว้ไม่เกินเจ็ดวันนะครับเงินเข้าแน่นอนนะครับผม ตามนี้เลยนะแปดดอลลาร์สองดอลลาร์ ศูนย์จุดสี่ ดอลลาร์แล้วก็ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์นะครับรวมเป็น สิบจุดหก ดอลลาร์นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับก็สามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยเกือบสี่ร้อยบาทนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการถอนเงินนะครับ รอเงินเข้านะครับถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยผมจะลงคลิปอัปเดตให้ย้อนหลังแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็ต้องรอประมาณหนึ่งวันเนาะกว่าเงินจะเข้านะครับก็เป็นการอัปเดตในส่วนของแอปต่างๆแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครมีข้อสงสัยหรือว่าติดขัดอะไรนะครับอยากจะสอบถามก็แคปรูปภาพตรงที่เราสงสัยหรือว่าอยากจะถามเนี่ยส่งมาที่ inbox fanpage ได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ